ทำหน้าเหมือนคนอยากกินทุเรียนใจ มีอะไรจะบอก ผมคิดว่า <coughs> ผมคิดว่าเป็นงานงานงานแบบงานทุเรียน งานงานแบบงานงานแบบเขาเรียกงานผลไม้อะไรประมาณนี้ ไม่ใช่มันเป็นงานขายปุ๋ยทุกคน มันเป็นงานขายปุ๋ยสวัสดีแม่เอด้วยนะ มันเป็นงานปุ๋ยทุกคนผมอดกินทุเรียนอีกแล้ว สวัสดีแม่แจ่มนะครับ ลงมาวอร์มก่อนลงมาวอร์ม เข้าใจหน่อย ขอเปิดการมองเห็นหน่อยเร็ว มันเป็นข้าวอะไรไม่รู้เนี่ย มันข้าวแป้ง เหมือนหน้าผมลอกอ่ะอาบน้ำอุ่นแล้วเลย อยากกินทุเรียน อยากกินทุเรียน ตาแดง มันเป็นบล็อกตา มันเป็นหนุ่มเกาหลีแม่โต มันตลกเหรอ จะบอก จะรอดไหมรอดเอ้ยโห ผมยังฟิตอยู่นะ มันไม่ได้เกิดจากความแบบมันอุบิเหตุไม่ใช่เมื่อวานมันกับแบบว่าวอร์มน้อยแหละแล้วแบบไปเต้น ยังไหวยังไหว น่ากลัวเลยแบบว่าแบบว่า แขนใหญ่อะ เฮ้ย เดี๋ยวเต้นเบาๆ เดี๋ยวงานนี้ครับเดี๋ยวกลับไปกรุงเทพแล้วน่าจะได้พักอยู่ครับเพราะเพราะได้ได้บอก บอก อ้ายไปแล้วบอกลำไยไปแล้วน่าจะ ได้พักสักสองสามวัน เรือจะสองวันประมาณนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องถามอ้ายอีกที ดูอาการ เสียตังค์ด้วยขอบคุณครับ อยากกินทุเรียนตอนนี้ อยากกินทุเรียนหายเลยกินทุเรียนได้หายเลยตอนนี้ เมื่อวานฉีดยาไปแล้วผมดีขึ้นอยู่นะ งานอะไรครับพี่ เป็นงานเหมือนงานปุ๋ยครับงานปุ๋ย โอเค ลงมาบอกแค่นี้แหละเลยอีกยี่สิบนาทีขึ้นขึ้นไปก่อน นั่ง นั่งด้วยได้ไหม เออ วอร์มแล้วครับ คราวนี้มานั่งตัวตรง
เสือไฟ
ว้าย ขอบคุณครับ แม่ส่งอะไรมาให้ตัวอะไรเมื่อกี้ ดินแดนหัวใจ นี่ครับแม่ทำให้เป็นตัวอย่างนะทุกคน มา มาทักทายแหละกลัวว่า ไม่เป็นไรมากไม่เป็นไรมากครับผมฉีดยาไปแล้วฉีดยาแก้ปวด ปกติคนปกติเขาฉีดไปเข็มเดียวคือเขา หายแล้วครับผมอัดไปสองเข็มนะ หมอจัดให้ หมอว่าได้เลยจ้า ประกันเบิกได้ใส่ไปเลย แล้วก็ได้ยา ได้ยา คลายกล้ามเนื้อแบบแก้อักเสบมากินครับ รู้ตัวบ้างไหม จริงไหมผู้สาวสำน้อย
ตอนนั้นว่างอย่างเดียวอะ
กำลังใจครับดูแลตัวเองขอบคุณครับผม พี่เจหล่อมาก <laughs> มาแล้วครับมิมี่สวัสดีมิมี่ด้วยนะครับ สวัสดีพี่จินด้วยนะครับ หล่อจังครับขอบคุณครับ เสื้อแจ็คสันหวังพี่จิน ค่อยขอบคุณพี่ แคนเหรอ พี่แตงเหรอ แตงดีไอเหรอ ใช่ไหมขอบคุณนะครับ ผมอ่านชื่อถูกปะ คาวาอี้อีหลีเดอร์ไว้ตายแล้ว แมนบอนี่ ไผ่เนาะสวัสดีแม่แต้มด้วยนะครับ แม่แต้มขอโทษด้วยวันนั้นไม่ถ่ายรูปด้วยเลยเพราะผมต้องไปงานสามต่อนะแบบว่า รีบมากนะแล้วแบบว่าอากาศมันร้อนด้วยผมเลยขึ้นมาข้างบนต่อ เอาเฮ้ยโอ้โหอยู่ดีหน้าเข้าฟิลเตอร์เฉยเลยเมื่อกี้ไม่เข้า สวยค่ะอีใจสาวแม่ ไม่ต้องใส่หรอก ครับผม ตอนนี้ผมกำลังนั่งให้หลังมันติดเบาะอยู่ นั่งสมาธิ จะมาสอนการหายใจนะครับ หายใจแบบ เข้าตรงนี้ อีกยี่สิบนาที เอ้ยอีกสิบนาทีครับ น้องคิดถึงค่ะ บอกให้กลับจากร้านร้านเหล้าครับอันดับแรกก่อนจะคิดถึง พี่พี่อย่าหาผมมากนะครับผมกลับไปนี่น่าจะ ขอ ครับพักสักสองวันประมาณนี้ อาจจะสามไม่รู้ดูอาการก่อนน่าสองน่าสองก็คงหายแล้วเพราะคราวนี้วันเดียวผมฉีดยาไปแล้วกินยามันดีขึ้น มาหน่อยหนึ่งแล้วครับ มาหน่อยหนึ่งมาน้อยหนึ่งว่าท่านโอ้ยติดเหล้าแห้ง
ยอด
น้องอยู่เป็นห่วง
ดวงใจได้โปรดฟังกัน
ที่มาก ขอบโอ้ขอบคุณครับ หมอเป็นห่วงมากเหมือนกันมากเหมือนกันนะอย่าเมามากนะป้าบอกด้วย <laughs> เห็นไลฟ์สดอยู่ยี่สิบสามจะลาไหมนะ ยี่สิบสาม เธอยี่สิบสามเราเล่นที่ไหนอะ ไม่คุยด้วยนะครับเบ้าผมไปละ ยี่สิบสามเราเล่นที่ไหนวะเพื่อน
ไม่ใช่สุรินทร์เหรอ
เอาเหรอ take care ด้วยครับผมขอบคุณครับ
ชลบุรีว่ะ ชลบุรีแจ้งวัฒนะลาดพร้าว สามที่
Thank you no <laughs>
เอบีซีนี่เป็น
ลมเปียลมเปียลาดพร้าวงานสามไอพี่
เอบีซี เป็น เอ บี ซี
ใส่ใส่ดีก่อน ถึงเธอเคยผ่านเหมือนคู่ชายแม่สตรีมือสอง ไปไหน เอ บี ซี ครับ
ยอด
พี่พีเต้นแรงมากได้เป็นห่วง take care นะครับขอบคุณครับผม เนี่ยครับงานนี้ก็ แต่งานเมื่อวานสงสาร เจ อาร์ มากนะ เจ อาร์ แบบโซโล่คนเดียวเลย จริงๆผมคิดว่าจะหายนะเพราะเสร็จจากคอนเสิร์ตพี่ดาเสร็จแล้วผมก็ลงมาใช่ปะ กะมางานที่มางานสองต่อที่จันทร์เอ้ยประจวบ ครับแล้วคราวนี้แบบคิดว่าแบบจะมันจะดีขึ้นเลยแบบเจ็บเลยลุกลุกแบบลุกแป๊บลุกแป๊บเลยอะ ก็เลย เลี้ยวเข้าโรงพยาบาล <laughs> ไปฉีดยา take care นะขอบคุณครับพี่ตาล เฮ้ยผมไม่ได้เป็นอะไรมากโห คุยเรื่องอื่นคุยเรื่องอื่น ตื่นเต้นเรื่องคอนเสิร์ตพี่ดามากกว่า สวัสเอ้าสวัสดีคุณครูแนนด้วยครับ พี่อ้ายข่อยดื้อคัก <laughs> น้องบอกว่าพักก่อนบ่พัก <laughs> เอามันก็เลยงานเดียวเดี๋ยวก็กลับกรุงเทพแล้วไงก็เลยแบบเออ เต็มที่ไหว เฮียรอแล้วกลับไปพัก <laughs> จ้า โอ้สวสวัสดีคนลาวนะครับสบายดีโดย
ดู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 
งั้นเราฟังหน่อย เฮ้ยดีจริง พี่ดาว friendly สุดๆเลยอะ น่ารักด้วย รูปพี่ดายิ่งน่ารัก เป็นคอนเสิร์ตที่แบบว่า กูดมากเลยได้ทุกได้ทุก moment ได้ทุกความรู้สึกได้ทุกแบบ อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้มันตะลึงตามันประการตา เจ อาร์ ล่ะ เจ อาร์ อยู่ข้างหลังครับผมดูการ์ตูนอยู่ขอบคุณแม่ปันด้วยนะครับโอ้ย thank you thank you Rose thank you Rose
Thank you
thank you Rose thank you Rose
ก็ดูอะไรมาเนี่ย
ขอบคุณครับ
ต้องตังๆใช่ไหม
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณแม่แม่แนนด้วยครับขอให้นักเรียนเยอะๆนะขอให้โรงเรียนโรงเรียนอนุบาลใช่ไหมแม่ใช่ปะถ้าจำไม่ผิดโรงเรียนอนุบาลปะขอให้นักเรียนเยอะๆนะครับเชื่อฟังขอให้นักเรียนเชื่อฟังคุณครูนะตั้งใจเรียนส่วนนะครับผมครับมาหาหมอนกระดูกเพื่อนแม่จริงปะแม่หายเลยปะถ้าไปหายเลยปะหมอนรองกระดูกไม่ได้ต้องการหมอนวดตอนนี้แสดงว่าหายดีแล้วดีดเลยอืมแล้วก็หน้ากล้องไปงั้นแหละหลังกล้องก็เดินแบบ
ตรงนี้แหละเพราะว่า
เออ เอออยู่หายแน่นอนอ้าจริงป่ะแม่เขาจะช่วยอะไรเขาจะดึงกระดูกอย่างเงี้ยเหรอเขาจะจัดกระดูกให้เหรอ <laughs> คิวนะบอกให้กลับบ้านก่อนคนนั้นอะเคลียร์วันพฤหัสดีเอาเหรอถามเพื่อนที่ชุมพรเขาบอกทุเรียนยังไม่มีนะครับเออร้องไห้อยากกินอ่ะอุตส่าห์ดีใจนึกว่าแบบว่ามางานแบบงานผลไม้อย่างเงี้ยงานปุ๋ย
คือตอนแรกคิดยังไงนะ
<laughs> ซื้อปุ๋ยกลับไปปลูกเองเขาบอก <laughs> เอาสวัสดีน้องแตงกวาด้วยนะครับผมน้องแตงกวาแตงไทยสบายดีไหม
คิดถึงน้องจอย
สวัสดีครับพี่นุเข้าดูไลฟ์ครั้งแรกน่ารักนะ
ที่รอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวจริงครับโอ้ยขอบคุณแม่ปั่นนะไม่ใช่ไลฟ์ครับนี่คือตัวปลอมครับนี่คือ เอ ไอ
จะเป็นให้ได้เลยใช่ไหม เอ็น พี ซี
สวัสดีจ้าทำไมว่ามาทำไมไม่แทนมิ้นท์หน่อยเหรอ <laughs> แตงกวางานเยอะนะครับผมช่วงนี้แล้วอันนี้ผมก็พังไปแล้วทุกคนเนี่ยมันเปิดไม่ได้แล้วอ่ะมันพังง่ายจังวะพัดลมผม
เอ้ยเดี๋ยวกูลงอ่ะ
เออไปลงไป standby แล้ว
เรียว
ไปครับไปงานกัน
ว้าวกลิ่นหอมเชียว
กินอะไรหอม
กัญชา
เริ่มเลยเหรอ เนี่ยจะมาแล้วครับทุกคน
อ่ะ สวัสดีครับผม
เสื้อที่เนี่ยวันนี้เสื้อที่ปะ
เสื้อที่ครับใส่
วันนี้จะบอกจะจะโซโล่บีบอยนะครับบอกให้พีพียืนยิ้มได้เลยจะบอก
เดี๋ยวพี่พี่จะหมองเอาอะเดี๋ยว
<laughs>
ใช่ไหมพี่
ให้กูบอกเลยพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ กูบอกเลย ไอ้มีอะไรกิน หิวข้าว
โอ้ย
นี่อะไรอ่ะ ผมอาจจะมึนๆหน่อยว่าผมกินยาฆ่าอะไรนะพี่
โอ้ยแก
ผมกินยาฆ่าอันนั้นไปกินยา แก้อักเสบไม่ฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบไป ได้ยินผมชัดปะ กินข้าวดีกว่า ขอโทษนะเมื่อกี้ทุเรศมาก เนี่ยผมไม่อยากไลฟ์กินข้าวเพราะอย่างนี้แหละแบบว่ามันมันชิลเกินอ่ะ ตัวตัวเองเกินอ่ะ จะกัดจะจะแงะอะไรแบบว่า ไปพ่อกินข้าวพ่อ ไม่ใช่
หลายอย่าง
ป๊าป๊าของเรานะป๊าป๊าขับรถของเรา
นี่มีไข่ต้มด้วย
ขอกินข้าวด้วยคำ
พี่มิ้นไปเที่ยวไง
ป้า
อดไปเลย
ป้า ไปซื้อน้ำโค้กอยู่ไหนอ่ะ แล้วน้ำโค้กอยู่ไหน
แล้วก็ไปใคร
ไม่จะไปซื้อไปซื้อ
กดไปเลย ไอเราก็ไม่รู้แล้วว่าเขาจะอยู่ตรงนั้น
มันเป็นเมืองแบบฝั่งข้ามมันเป็นเมืองขึ้นของอเมริกาแล้วก็ข้ามไปปุ๊บแม่งจะเป็นจีนครับเป็นมันจะเป็นจีนแบบ เป็นแบบเมืองแบบเก่าๆของจีนเลย
เรามาซื้อน้ำโค้กก่อนนะทุกคน เจอกันครับ